ก่อนอื่นนะคะ ก็อาจจะขอถามทั้ง 4 ท่านนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของ กับปัญหาการทุจริตนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มทำงานนี้นะคะอันนี้อาจจะขอเป็นที่ ในระดับตำบลก่อนก็ได้นะคะ จะเป็นตำบลป่าป้องหรือตำบลดอยเต่าก่อนก็ได้ค่ะเชิญ
คิดยังไงใช่ไหมคะปัญหา
ค่ะ
การต่อต้านการทุจริตเนี่ยค่ะ ไอ้คิดสำหรับตัวเองนะคะคิดว่ามันเกิดได้ในทุกชุมชนหรือทุกๆองค์กร ที่ทำงานเกี่ยวกับ งบประมาณของรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะที่จะเอามาพัฒนาเกี่ยวกับพัฒนาในตำบลแต่ละตำบลเนี่ยค่ะและจุดเริ่มต้นคือเราในฐานะประชาชนเนี่ย เราอยากให้ชุมชนของเราเนี่ย มีความเข้มแข็ง และที่ผ่านมาเนี่ย พี่เองก็ เป็นผู้ได้รับผลกระทบแต่ไม่อยากเล่า อะไรมากนะคะแต่คิดว่า ตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบในเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตหรือว่าทุจริตในองค์กรเนี่ย มาทำให้เกิดแรงผลักดันในการทำโครงการนี้ มา2โครงการแล้วค่ะโครงการปี665กับ ปี66ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
นะคะ ทีนี้อาจจะมาเป็น อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นคำถามในการขับเคลื่อนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะว่าคือต้นทุนการทำงานในพื้นที่เนี่ยที่บอกว่าเป็นพันธมิตรร่วมดำเนินการเนี่ยค่ะในส่วนนี้ มีต้นทุนในพื้นที่ยังไงบ้างค่ะ อันนี้อาจจะให้ทางพี่อุดมช่วยเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ฟังสักหน่อยค่ะว่าต้นทุนในพื้นที่ของเราเนี่ยมันเกิดความเข้มแข็งของเครือข่ายเนี่ยเรามีใครบ้างที่มาร่วมดำเนินการค่ะ
ค่ะในส่วนของตำบลป่าป้องนะคะ ป่าป้อง ตำบลป่าป้องเนี่ยสภาองค์กรตำบลป่าป้องเนี่ย มีต้นทุนในการทำงาน ได้ มีบุคลากรที่เรา เป็นบุคลากรในพื้นที่เช่นในหมู่บ้านเนาะ พ่อหลวงกำนัน ผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะเราเอา ท่านมาเป็นคณะกรรมการของสภาองค์กรแล้วเราใช้พ่อหลวงหรือว่าผู้ช่วยเนี่ยค่ะเป็นตัวประสาน ในการลงพื้นที่ในการหาข้อมูลต่างๆที่เราต้องการ แล้วเราได้รับความร่วมมือจากทีมบริหารของเทศบาลตำบลป่าป้อง
อืม
ท ที่ท่านเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับการทำโครงการป้องกันต่อต้านการทุจริตเนี่ยค่ะณเวลานั้นนะที่เราทำโครงการเข้าไปเนี่ย ได้รับความร่วมมือจากท่านปลัด ท่านนายก และหลายๆส่วนที่ให้ความร่วมมือกับเรา ดังนั้นต้นทุนในการทำงานของเราเนี่ยเราได้บุคลากรที่มีความเข้าใจและมีความร่วมมือในด้านนี้อย่างมากเลยค่ะ ของพื้นที่ตำบลป่าป้องเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็อาจจะ ถาม ค่ะถามเรื่องของแนวทางการทำงานเนี่ยค่ะโดยบริบทของภาคประชาชนหรือสภาองค์กรชุมชนเนี่ยที่เราไป ชักชวนคนอื่นมาร่วมงานเนี่ย มาร่วมกันทำงานเนี่ยมี กระบวนการหรือว่ามีเครื่องมือมีวิธีการอะไรยังไงบ้างในการทำงานนะคะอันนี้อาจจะขอถามในพื้นที่ในระดับตำบลก่อนค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นตำบลของป่าป้องหรือดอยเต่านะคะ
ในส่วนของตำบลป่าป้องสภาองค์กรตำบลป่าป้องเนี่ยค่ะ ในเมื่อเรามีโครงการเข้าไปแล้ว ทางประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลป่าป้องเนี่ยได้ร่วมกันประชุมกับคณะกรรมการแล้วเรานำไปปรึกษาท่านปลัด เทศบาลตำบลป่าป้อง ในหน่วยงานเทศบาลตำบลป่าป้องเนี่ยจะมีการชักชวนของกลุ่มสมาชิกหลายๆกลุ่มเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มอสม กลุ่ม กองทุนหมู่บ้านมาประชุมที่เทศบาลเราใช้เวทีตรงนั้นในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ในเกี่ยวกับการดำเนินงานของเราในแต่ละโครงการ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของในการจัดทำ ธรรมนูญชุมชน และแผนพัฒนาสภาองค์กรของเราเพื่อที่จะมอบเป็นแผนเข้าในเทศบัญญัติของ เทศบาลตำบลป่าป้อง และเราได้มอบ แผนพัฒนา สภาองค์กรเนี่ยค่ะ ให้กับท่านนายกสมบูรณ์ลินยา ในปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้นำไปบรรจุในเทศบัญญัติของท่านนะคะแล้ว ต่อมาในการขยับอีกขั้นหนึ่งคือเราได้ทำ MOU กับ หลายๆหน่วยงานเช่นโรงเรียน โรงเรียนรพสต วัด และหน่วยงานเทศบาลเนี่ยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ ที่เป็นองค์กรในชุมชนเนี่ยค่ะเราเชิญพวกท่านมาร่วม ทำ MOU ด้วย เนาะแล้วก็ ทำให้เกิดการตื่นตัวในหมู่ประชาชนในชุมชนค่ะอย่างเช่นเห็นได้ชัดเจนในที่ผ่านมาที่เราเข้าไปร่วม ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุเขาจะถามเลยว่า ไม่เคยเห็นในลักษณะนี้ที่เราเอานำความรู้ที่เราได้ไปอบรมมาแล้วมา แบ่งปันให้กับผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ เขาก็ดีใจกันแล้วก็เขา ก็รับปากที่จะช่วยกัน ในการที่จะสอดส่องหรือว่าแจ้งเบาะแสในแต่ละชุมชนที่ท่านอยู่ และเราก็พยายามอธิบายให้พวกท่านว่าเราไม่ได้ไปจับผิดหรือไป อะไรให้พวกท่านให้ท่านเกรงอะค่ะ ของชุมชนตำบลป่าป้องก็มี อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทีนี้ก็กลับมาเรื่องของ เราเห็นแล้วเนาะว่าแนวทางการทำงานมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีทำอะไรไปบ้างในแต่ละชุมชนพื้นที่ที่ทำไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่บอกว่าทำผ่านตู้ให้ประชาชนได้สแกน QR code แล้วก็ผ่านเรื่องของธรรมนูญชุมชนนะคะอันเนี้ยแล้วนำไปสู่เรื่องข้อบัญญัติท้องถิ่นทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวเป้จะถามจากชุมชนไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปถามในระดับจังหวัดนะคะว่าการเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในระดับชุมชนที่สภาองค์กรชุมชนเคลื่อนเองนะคะว่าต่อคนในชุมชนแล้วก็หน่วยงานที่เราไปมีความเชื่อมโยงกับเขาไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่วัดโรงเรียนก็อาจจะช่วยเล่าให้แลกเปลี่ยน ให้เราทางทีมงานที่บ้านทางบ้านนะคะผู้รับฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ในรายการของเรานะคะ
ป่าป้องเกิดการเปลี่ยนแปลง <coughs> ที่เห็นกันเนี่ยค่ะ หมู่หนึ่งบ้านป่าตึงน้อยเนาะเขาได้นำเขาได้เชิญ ในด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาให้ความรู้ กับประชาชนแล้วได้ เรียนเชิญสภาองค์กรเราเข้าร่วม ในการ ในการ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการต่อต้านการทุจริตนะ ในการที่ ตำรวจเข้ามาเนี่ยมันจะ ตำรวจเนี่ยจะได้เข้ามาเกี่ยวกับโรงเรียนด้วยวัดด้วยแล้วก็โรงเรียนของในตำบลป่าป้องเนี่ยมี2แห่ง นะคะ แห่งหนึ่งจะเป็นโรงเรียน ระดับประถมถึงมัธยมต้นและอีกแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนประถม ถึงประถม6นะคะ ดังนั้น ในชุมชนป่าตึงน้อยเนี่ยจะมีประชากรเยอะมากเยอะมากแล้วก็ งบประมาณ ที่จะลงมาในชุมชนป่าตึงน้อยเนี่ยมันจะเกี่ยวกับโรงขยะ ฉะนั้น จะมีผู้เข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมากเรื่องยาเสพติดหรือว่าการต่อต้านการทุจริตเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยมันเยอะมากดังนั้นทางชุมชนป่าตึงน้อยเนี่ยเขาได้เชิญ เจ้าหน้าที่ตำรวจ มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการป้องกันการปราบปรามเกี่ยวกับยาเสพติดมากการป้องกันการปราบปรามเกี่ยวกับการทุจริตมากเนี่ยค่ะเพื่อให้เข้ามาเป็น เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานดูแลรักษาความสงบนะคะ แล้ว เขาได้รับ เป็นคุ้มขาว เป็นตำบลเป็นหมู่บ้านคุ้มขาวเนี่ยค่ะ ให้ปลอดสิ่งเหล่านี้ นะคะแล้วผลที่เราเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือ ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราทำเกี่ยวกับโครงการป้องกันการปราบปรามการทุจริตนะคะ เดี๋ยวนี้ เขา ที่ผ่านมา เมื่อวันนี้อะค่ะเมื่อวันนี้ เราได้นำ รางวัลเนี่ย ไปโชว์ที่ดำหัวผู้สูงอายุเขาว่าได้รางวัลนี้มาได้ยังไง ที่พวกเราไปอบรมหรือไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับ นั่นใช่ไหมเขาถามอย่างนี้ค่ะผู้สูงอายุพวกนี้เขาถามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะคือการเปลี่ยนแปลงของในพื้นที่ตำบลป่าป้อง และในหน่วยงานของ ในส่วนของปกครองคือ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เริ่มตื่นตัวกันมากเลย ไม่ว่าจะงบประมาณอะไรที่จะมาลงในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ย เขาจะมีกรรมการควบคุมดูแลกันทุกหมู่บ้านเลยค่ะตอนนี้ค่ะ ค่ะ ทางป่าป้องก็มีแค่นี้ค่ะ
ทีนี้มาใกล้จะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อาจจะ ก่อนที่จะไปช่วงคำถามนะคะ ก็ ขอฟังเรื่องสิ่งที่ดีๆฟังเรื่องของ สิ่งที่ดีๆกันมาแล้วนะคะทีนี้อยากสอบถามนิดนึงว่าในส่วนของปัญหาข้อติดขัดในการดำเนินงานในแต่ละพื้นที่ จากพื้นที่ตำบลพื้นที่จังหวัดแล้วก็ในส่วนของปปท.เองนะคะมีปัญหาข้อติดขัดในการทำงานร่วมกันอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ ขอสอบถามทางปปท.ก่อนนะคะว่ามีปัญหาข้อติดขัดอะไรกับทำงานกับชุมชนแล้วก็ทำงานกับสภาองค์กรชุมชนแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่บ้างนะคะก่อนที่จะไปแลกเปลี่ยนประเด็นคำถามกันช่วงท้ายค่ะ
ในส่วนของตำบลป่าป้องเนี่ยค่ะไอเรื่องที่ติดขัดเนี่ย มันส่วนมากเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ เราไม่มีบุคลากรที่มีความรู้เกี่ยวกับในด้านทำโครงการ ในด้านทำโครงการที่จะเสนออย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นสภาองค์กรชุมชนตำบลป่าป้องเนี่ยส่วนมากเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยจะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี้ย ท่านเหล่านี้ เราพูดง่ายๆเนาะ ท่านคือ ท่านไม่ได้เข้ามาทำเกี่ยวกับโครงการ เลยไม่สามารถจะทำโครงการที่มันต่อเนื่อง และปัจจุบันน่ะบุคลากรเช่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพวกเนี้ย เขาทำไม่เป็นกัน อันนี้คืออุปสรรคของเราที่ติดขัดมากเลยแล้วเวลาเราให้ท่านเป็นผู้ประสานงาน ในด้านข้อมูลเกี่ยวกับ ประชากรในชุมชนอย่างเงี้ย เราจะต้องมีแบบฟอร์มให้เขา มีแบบฟอร์มให้เขาว่า1 2 3 4อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปสอบถามตาม1 2 3 4ฉะนั้นเราติดขัดเรื่องนี้มากเลย เวลาเราอธิบายอ่ะ นานที่เขาจะเข้าใจเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ทีนี้ขอมาถามเล็กๆแต่ไม่อยากคำถามเลยนะว่าอะไรที่เป็นมันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจกันทุกคนเลยว่าเราทำเรื่องนี้แล้วเรามีความภาคภูมิใจ อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเกิดความภาคภูมิใจสิ่งที่ประทับใจไม่ว่าจะเป็นจากคนทำงานจากกระบวนการหรือว่าหน่วยงานที่
สิ่งที่ประทับใจที่สุดเนี่ยที่ทำมา2โครงการเนี่ยนะคะ ประทับใจในตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็น ประธานสภาองค์กร ไม่ว่าจะเป็นทีมบริหารของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็น พนักงานหรือท่านปลัดที่ เราร่วมไม้ร่วมมือและสามัคคีกันในการทำงาน ในการทำโครงการเนาะค่ะ ทำให้โครงการทั้งสองโครงการในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยลุล่วง ไปด้วยดีสำเร็จไปด้วยดี แล้วได้รับรางวัล ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทั้งสภาองค์กรและเทศบาล เพราะในวันนี้ค่ะทางสภาองค์กรได้ ทางเทศบาลได้มีการ รดน้ำดำหัวนะคะทางสภาองค์กรก็มีส่วนร่วมในการที่จะมอบรางวัลเนี่ยให้แก่กับทางเทศบาลเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราได้พื้นที่สีขาวมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทางเทศบาลให้ข้อมูล เราก็จะไม่มีวันได้รางวัลอันนี้มาค่ะเป็นความภาคภูมิใจตรงนี้ด้วยค่ะ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานรากด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานรากด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย